สวัสดีครับท่านผู้รักสุขภาพ วันนี้ผมมีความเห็นเกี่ยวกับสุขภาพและการวิ่งมาราธอน วิ่งเป็นกีฬาที่เหนื่อยมากๆ เหนื่อยเหนื่อยที่สุด เหนื่อยกว่าบาส ฟุตบอล มวย เพราะวิ่งนี่ไม่หยุดนะครับ กีฬาอื่นยังมีหยุดแต่วิ่งวิ่งมาราธอนเนี่ยต้องมีความอึดมีความสามารถจริงๆ กล้ามเนื้อต้องน้อย ถึงจะเป็นนักวิ่งมาราธอนที่เก่ง ต้องซ้อมวิ่งเยอะๆ ยิ่งถ้าอยู่ในความสูงมากๆ สามพัน เมตรขึ้นไป ร่างกายจะมีฮีโมโกลบินที่จับออกซิเจนได้ดีกว่า นักวิ่งที่อยู่ในพื้นราบหรือต่ำกว่า นักวิ่งมาราธอนเป็นนักกีฬาที่ต้องมุ่งมั่นมากจริงๆ เพราะตอนซ้อมก็ใช้เวลานานมาก นักวิ่งที่ผมเคยคุยด้วย ทุกคนตอบเหมือนกันว่าพวกเขานอนน้อย ในวันแข่งก็น้อยแน่นอน ดังนั้นโดยรวมผมว่าการวิ่งมาราธอนมีแนวโน้มที่ไม่ดีต่อสุขภาพ เมื่อเทียบกับการวิ่งน้อยกว่ามาราธอน เช่น ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร สิบ กิโลเมตร ห้า กิโลเมตร ครับผมจะกล่าวต่อไปนี้คือผมไม่เห็นด้วยกับการวิ่งแข่ง ultra marathon ร้อย กิโลเมตร วิ่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วิ่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผู้ที่ชนะก็คือผู้ที่วิ่งไกลที่สุด แบบนี้แล้วนักวิ่งเก่งๆก็ต้องวิ่งไม่หยุดสิครับ หยุดเมื่อจำเป็นหยุดพักผ่อนเล็กน้อยแล้วก็วิ่ง นั่นหมายความว่าเขาใช้ร่างกายเปลืองมาก ทำร้ายร่างกายมาก ไม่ดีต่อสุขภาพมาก การจัดการแข่งขันอัลตร้าเนี่ยจัดเพื่อธุรกิจผู้ที่วิ่งแข่งขัน วิ่งเพื่อสถิติ วิ่งเพื่อความทรงจำ ไม่ได้วิ่งเพื่อสุขภาพนะครับ เขาต้องการสถิติให้จดจำตลอดชีวิตของเขาต่อตลอดไป ผมไม่เห็นด้วยกับการวิ่งอัลตร้าวิ่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผมเห็นว่าผู้ที่รักการวิ่งมากๆเนี่ย ถ้าจะวิ่งก็วิ่งครั้งเดียวในชีวิตแล้วก็เลิกเถอะ เพราะมันไม่คุ้มค่า ผมว่าร่างกายทรุดโทรม วิ่งครั้งหนึ่งอายุร่างกายแก่ไปเป็นปีๆนะ นอกจากไม่ได้พักผ่อนเพียงพอ ต้องวิ่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วิ่ง ร้อย กิโลเมตรแล้ว เสี่ยงอาการป่วยหลายอย่างแล้ว เสี่ยงกับสมองที่เสื่อมเนื่องจากไม่ได้หลับเพียงพอ ทั้งในช่วงซ้อมและวันแข่งขันโดยเฉพาะสำหรับผู้ที่วิ่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ณ เวลานี้มีการจัดการแข่งขันวิ่งอัลตร้าและวิ่งมาราธอนอื่นด้วยที่สวนรถไฟมีวิ่ง ร้อย กิโลเมตร วิ่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สำหรับวิ่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปล่อยตัววันเสาร์ เก้า พฤศจิกายน หกสิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา จบการแข่งขันวันอาทิตย์ สิบเอ็ด นาฬิกา สิบ พฤศจิกายน หกสิบเจ็ด ผมขอให้ความเห็นข้อแรกคือไม่ควรมีการจัดการวิ่งแบบนี้ทั้ง หนึ่งร้อย และ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะทำร้ายร่างกายมากกว่าได้ประโยชน์จากการวิ่ง ผู้ที่ได้ประโยชน์คือธุรกิจผู้จัด ข้อสอง ผมไม่เห็นด้วยที่กรุงเทพมหานคร สนับสนุนการแข่งขัน ผู้ว่าชัชชาติก็จะมาให้รางวัล การวิ่งมาราธอน สี่สิบสอง กิโลเมตร ก็สุดๆเต็มที่แล้ว สามารถวัดความสามารถได้ชัดเจน วัดความเร็วความแรงความอึดได้แล้ว ไม่จำเป็นต้องมี หนึ่งร้อย ครับ ที่มีเนี่ยเพราะว่าธุรกิจ สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า ก็ทำร้ายร่างกายพอสมควรแล้ว พักผ่อนน้อย วิ่ง หนึ่งร้อย วิ่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี่หนักขึ้นไปอีก ผมมั่นใจว่าโอลิมปิกคงไม่มีการวิ่ง ร้อย กิโลเมตร เพราะมันไม่จำเป็น เพราะมันอันตราย เพราะมันทำร้ายร่างกาย การวิ่งมาราธอนทำให้เกิดอาการป่วยหลายอย่างทั้งภาวะอิเล็กโทรไลต์ผิดผิดปกติ การเป็นตะคริว อย่างหนึ่ง อาการอย่างหนึ่งที่น่ากลัวมากสุดก็คือ ภาวะกล้ามเนื้อสลาย rhabdomyolysis ก็คือใช้งานกล้ามเนื้อมาก มากกระทั่งกล้ามเนื้อสลาย ของเสียที่ได้จากกิจกรรมของเซลล์มีการสลายกล้ามเนื้อ ก็ไปทำให้ไตเสื่อมไตแย่และไตวาย ดังนั้นผู้ที่เกี่ยวข้องกับการวิ่งอัลตร้าทุกคนควรต้องรู้ว่าอาการไตเสื่อมไตวายคืออย่างไร อาการเตือนคืออย่างไร เพื่อที่ได้สังเกตตัวเองและคนอื่นว่ามีอาการนี้หรือไม่ หากมีต้องรีบไปพบแพทย์ รีบไปโรงพยาบาลโดยด่วน มิฉะนั้นไตจะแย่หนัก ร่างกายจะแย่หนัก ครับนี่ก็คือความเสี่ยงที่ไม่คุ้มเลยที่ต้องวิ่งอัลตร้า โดยเฉพาะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บางคนอาจไตเสื่อม ไตมีปัญหาเล็กน้อย สังเกตไม่ออก นั่นหมายความว่าไตก็ได้แย่ไประดับหนึ่งแล้ว ไม่ควรมีการวิ่งมาราธอนแบบอัลตร้าครั้งที่สองของใครในนี่คือความเห็นของผมครับ นอกจากนั้นการที่ร่างกายพักผ่อนน้อย สมองเสื่อมนะครับ สมองจะเสื่อมน้อยกระทั่งเราสังเกตไม่ออก ก็เหมือนเหมือนผู้สูงอายุที่หลับน้อย หลับน้อยทีละวันทีละเดือนทีละปีเนี่ยสังเกตไม่ออก แต่เมื่อหลายปีผ่านไปก็จะรู้ว่าอ๋อสมองแย่แล้วเพราะอายุมากเนื่องจากการหลับไม่ดี หลับไม่เพียงพอเป็นปีๆได้แสดงผลออกมา ผู้สูงอายุไม่ได้ต้องการการหลับน้อยนะครับ ต้องการการหลับมาก เพียงแต่ว่าเขาหลับได้ไม่ดี และข้อแย่ก็คือเขาสังเกตตัวเองไม่ออก เพราะไม่มีอาการง่วงเหงาหาวนอน ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ผมว่าเป็นเพราะธรรมชาติต้องการให้เข้าใจผิด ธรรมชาติไม่ต้องการให้ผู้อาวุโสมีอายุยืนยาว ก็จะมีอายุยืนไปทำไมไม่มีประโยชน์ต่อการดำรงเผ่าพันธุ์อีกต่อไปแล้ว ธรรมชาติอยากให้ป่วยครับ ดังนั้นผู้อาวุโสจึงหลับไม่ดี ครับนี่เป็นประเด็นที่สำคัญมากๆ ใครรักสุขภาพใครอยากมีอายุยืนที่สุขภาพแข็งแรงด้วย อายุยืนด้วย ต้องศึกษาเรื่องหลับ ต้องหลับให้มากพอ และสมองของเรา ไม่สามารถบอกได้ว่าหลับดีหรือไม่ เมื่อเป็นผู้อาวุโสแล้ว นาฬิกาที่ดีบอกได้ครับมาไม่ควรมีการจัดการแข่งขัน ultra marathon โดยเฉพาะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะไม่มีประโยชน์ ประโยชน์มีกับผู้จัดเขาได้เงิน รางวัลที่ได้หากเป็นผู้ชนะไม่คุ้มหรอกครับ กับสุขภาพร่างกายสมอง ร่างกายทั่วไปที่เสื่อมโทรมจากการวิ่งอัลตร้าครับจบประเด็นนะครับ แต่ขอเพิ่มว่าหากอยากได้เงิน ผมว่ามาจัดวิ่งแบบร้อยเมตรกันดีกว่า สี่ร้อยเมตรกันดีกว่า วิ่งระยะสั้นแบบนี้สุขภาพดีกันมากกว่า กล้ามเนื้อสวยดูแข็งแรง นอนกันเต็มที่มากขึ้นไปอีกด้วยซ้ำ ใครอยากได้เงินก็ลองจัดวิ่งระยะสั้นดูครับ ผมว่าต้องมีผู้สนใจเยอะมาก แล้วก็จะมีคนจัดรายต่อไปเพิ่มขึ้น สวัสดีครับ ขอจบด้วยอวยพรให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง และนั่นมาจากการออกกำลังกายประจำสม่ำเสมอ แต่ไม่ใช่วิ่ง ultra marathon หรือมาราธอนนะครับ วิ่งมาราธอนก็เกินไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรนี่ผมว่ากำลังดี ขอให้ทุกคนหลับดี ดูจากนาฬิกาไม่ใช่ดูจากสมองของเรา เพราะธรรมชาติต้องการให้สมองเข้าใจผิด ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดี ไม่ไปสนใจสถิติเงินรางวัล ไม่วิ่ง ultra marathon สวัสดีครับ